เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาเล่นยังไงให้รอดนะทุกคนในซีซั่นเก้านะก็จากที่เขาปรับ patch มาซีซั่นเก้าทุกคนรูปแบบเกมหรือ timing อะไรเนี่ยเปลี่ยนไปหมดนะทุกคนแล้วกว่าผมจะหาจุดนั้นเจอนะทุกคนจุดที่ผมเล่นยังไงให้รอดนะไม่ว่าผมจะหาเล่นปืนอะไรใหม่ๆทุกคนผมก็ตายแบบตายไม่พักเลยทุกคนเนี่ย แล้วก็ตาย จนสุดท้ายครับทุกคนผมไปลองเล่น Knife ดูทุกคนกับแชทโลกนะ มันก็ไม่ work เท่าไหร่ทุกคน ผมไม่เจอ Knife นะ แล้วก็ไม่ได้ค่ากระสุนเลย แล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นเล่น snipe ทุกคน มันก็ยิงได้นะ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ตายนั่นแหละครับทุกคน จนทำให้ผมนะครับ ตัดสินใจเลือกที่จะทำสิ่งนี้ทุกคน ก็คือการขาย Knife ที่ได้มาตอนซีซั่นแปดทุกคนที่ไปหาฟาร์มมานะ โอเค ผมก็ได้ทำการขายไปทั้งหมดห้าหัวนะทุกคน นี่เลย หัวละล้านครับ ราคาตกพอดี ปกติมันจะหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ โดยประมาณ โอเค มารับยอด ได้ไปทั้งหมดประมาณสี่ล้านเจ็ดทุกคนเบ็ดเสร็จนะ เพราะว่ามันก็กินค่าวางขายไปด้วยนะทุกคน ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมเล่นไปจนล้มละลายจนผมได้มาขายในทุกคน ผมก็ได้ค้นพบวิธีการเล่นใหม่ทุกคนก็คือการต้องมีตี้นะ
เดี๋ยวเป็นไม่เกิด
การที่เล่นคนเดียวเป็นการที่เล่นลำบากมากทุกคน นอกจากการไปเล่นดักนะทุกคน
เลเซอร์มันปิด
แล้วก็ต้องดักเวลาแดงเท่านั้นนะ
พวกเลเซอร์มาจ่ายโกดังไม่เกิดนะ
เพราะว่าทั้ง map เนี่ยมันจะมา
แต่
all in อยู่ที่เดียวทุกคน
แต่นกแกนี่มั้ง
ตรงกลาง map นะ เพราะว่ามันสามารถออก
แทงแทงแทง
dog tag ได้ทุกคนออกเวลาไหนก็ได้นะ ออกเหนือที่สุดท้ายก็ยังได้เลยทุกคน เพราะว่าเวลาในการแช่ออกนะทุกคนมันใช้เวลาแค่สิบวิเองนะ
อ๋อที่ตรงปืนเนี่ย
มันจึงทำให้ทุกคนเนี่ยมา all in อยู่ที่เดียวทุกคน แล้วก็คนที่เล่นโซโล่เนี่ยเล่นลำบากมากนะ ไม่ว่าเราจะเล่นกับตี้ไหนก็จะมีตี้มาแจมเราอยู่ดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมพาไปลุยกันเลยครับว่าการที่ผมปรับแก้ไขอะไรต่างๆ
หมดเกิด
มาจนเรียบร้อยทุกคนจนมาเจอกับตีตาบีดนะนี่มาเป็นทีมครับ
กูแทงกูแทงกูไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
ไม่ได้มาโซโล่แล้วนะก็มาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงนะคน
ทำอะไรก็จะไม่พูดอะไรต่อไป
และก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอแนะนำร้าน Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยคน อย่างล่าสุดเนี่ยพี่เขาทำโปรนะครับทุกคนต้อนรับซีซั่นเก้าแล้วยิ่งถูกเข้าไปอีกทุกคน ผมว่าน่าจะถูกสุดๆแล้ว ใครเติมร้านนี้คือแบบโคตรของโคตรคุ้มอ่ะทุกคน อย่างเซฟสี่ช่องเนี่ยทุกคนราคา หกสิบแปด บาทเองนะทุกคน แล้วก็เซฟหกช่องเนี่ยราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะก็ถ้าหากใครสนใจทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับ บอทก็ดูเกิน ดูดิ ยิงผมหักเลยอะ
เกมปีเก้าให้ปลา
ไปดู
โอ้วัดกันแป๊บเดียว
ไปกันเนี่ย
แล้วไม่ใช่กระสุนสี่ด้วยนะ หรือมันกระสุนสี่ปะ ไม่แน่ใจทุกคน มันอัปเดตมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอผ่าก่อนนะตะบิดพวกแกเดินก่อนเลยก็ได้ แขนหัก ก็ถ้าไปก็น่าจะไปหายแหละ น่าจะมุ่งเข้าหายไปเลย ดูมีเฟซอะไรไม่รู้
ตายตายหินเจ็บตาย
พูดนึง
มัน
เอ้า เห็นเทพตรงนี้เองเหรอ ไหนหรือเปล่าพี่
ไม่รู้กี่ตัวนะ
มีเลย
ในไม่ไม่รู้เห็นหมวกคว้าคว้า
ไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวผมดัน
ไม่ใช่ใน
ไม่น่ายิงเทพ
ออกซ้ายให้นะ เดี๋ยวไปชิดหินเทพ
ไม่แต่เป็นเจ้าในเด้อ
พวกว่าน่าจะไม่
โอเค
น่าจะมีนะ
ว่าจะรีตัวเสร็จเพื่อนน่าจะเล่นเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะมีนะไปเลยได้ไหม
ที่ไหนวะ
น่าจะหมดตัวเดียว
มันมีเพื่อนบอกว่าวะเนี่ย พี่แกบอกว่ายิงตายทุกคนตัวหนึ่ง หน้ายื่นยื่นไม่รู้ว่าไนท์หรือเปล่า
ระวัง
เอ้า ไปชิดกันแล้วนี่โอ้โห
อุ้ยน้อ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 ย
นี่ยิงฉันนะ ยิงฉันนะ
อันไง
โอ้ยโอ้
ไม่ทันไรเจอนายแล้วทุกคน
ออกมาออกมา
กบมาบ้าเลยเจนูกำเป้งเรียงมาเป้ง
โอเคพี่ผมกำลังจะถึงละไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอฉีดยาแดงหน่อยละกันเดี๋ยวจะได้วิ่งละ อยู่ตรงไหนนะพี่
ยิงกำแพงข้างถนนนั้นถนนตรงกลาง
โอเคพี่โอเค ถนน เราต้องขึ้นตรงหินเทพทุกคน
ออกมามา
มันมันมันนี่อยู่ตรงนี้นี่
อ๋อไม่เจอเลย
ฮิตฟูนะ
ยิ่งเป็นในทุกคนเราต้องเล่นเหลี่ยมแคบๆนะ
เอกว่า
ตอนนี้เราไม่เจอเลย
ชีวิตตัวนี้ฮิตฟู
พี่แต่นายจะเจอเราก่อนนะ ขอตัดไปชิดตรงหินนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้ามันอยู่แถวๆต้นไม้นั้นเมื่อกี้
โอเค อยู่ต้นไม้มาจากเกม ต้นไม้อ้าวอันนี้มันฝั่งเรานี่
ขึ้นต้นยาก่อน
เอ้าตาย
เอ้า
มันไปเกาะกลางแล้วไปเกาะกลางแล้วเนาะ
ชิบหายแล้วกระบี่ตาย
ไปเกาะกลางเกาะกลาง
เฮ้ย นี่ไงเกาะกลาง โอเคตายตายตาย
สวย
ไม่ใช่ไหนนี่หว่ามันไม่ใส่หมวกแก
ปืนให้พีวิท
เฮดโฟตายเฮดโฟตายพี่
เอชโฟ
โอเค มันไม่ใช่ไหนแล้วพี่ แสดงว่า
ปืนใส่กระเป๋าก่อน
เพื่อนมันอาจจะตามมาแถวๆนี้แหละ
ตัวเล็ก
ดันมาจากคอกมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ ตอนนี้เราต้องเช็คเกาะกลางทุกคนจะได้เก็บของได้นะ
ได้ได้ได้ พีทเอาเด็กๆมามาตัวนั้น
แล้วก็ ระวังตรงคอกม้าหน้าต่างด้วย
ไม่ไม่ไม่ อันนั้นเก็บดอกเต็กปีครับดอกเต็กตัวนี้นะ
โอเค
ไม่ต้องไปเก็บอ่ะ ปียกแม่ไหนลืมเก็บอ่ะ
ตรงมาร์คจากเกมน่าจะเป็นตัวต้นไม้ที่แกเห็นตอนแรกทุกคน โอเคตอนนี้ผมว่าจะไปรีเลยนะ ได้แล้วแท็กสองชิ้นแล้วทุกคน มีตัวปะวะอุ้ย
เฮ้ยใครยิงมา
โดน ชิบหายแล้วตรงไหนวะ
เกาะกลางเกาะกลางพี่เห็นแล้วเมื่อกี้
ตรง
ไอ้ตังตังตังขึ้นนั่นตังตังขึ้นในนวลเนาะ
หน้าไฮใช่ไหม โอเค
เอาดอกเต็กก่อน
ระยะไม่ถึงไหมอะตัวนี้
ระยะปืนผมไม่น่าถึงพี่ระยะห้าสิบห้า
ตังขึ้นหน้าไฮเมื่อกี้พี่เห็นแบบ
ขอเช็คก่อนละกัน เมื่อกี้ไม่ใช่ตรงข้อหรอวะ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะทุกคน ตรงทางขึ้นหน้าหาย ไม่เจอครับโอเค เดี๋ยวรีแม็กถอยไปรีข้างหลังดีกว่าทุกคน เพื่อความปลอดภัยฮะ
อุ้ยผมตก
อ่าตาย
ต้องเอาให้ชัวร์เอ้า
ผมโดนผมโดน
ตายเหรอ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
โอ้โห
น่าจะโคกม้า
ถ้าจะโดนตัวสไนที่ยิงเฉี่ยวผมนะเนี่ยตัวนี้โดนมาจากไหนอะพี่
น่าจะอยู่บนโคกม้ามันยิงไว้
โอเคคอกม้า เราขอ รีอะไรให้เสร็จก่อนเก็บปวดก็หมดพอดี
โอกมา เมื่อตรงนั้นเป็นรั้ว
โอเคก่อนอื่น ดึงปืนก่อนละกัน
เอสโฟแล้วนี่
เอฟโฟโอเค
เฮ้ย
ผมว่าผมจะไป
ลูกอะไรอ่ะ
เนียนเก็บของเพื่อนทุกคน ถ้าเขาดันมาก็ต้องเล่นนะ
น่าจะเอียน
เราต้องเล่นในโซนของเพื่อน
ตัวพี่บี
ไอ้สปีสปี
ถ้าเขาไม่ดันมา ผมก็จะเก็บของแล้วไปเลย
ตัวนี้มันสไนนะ
โอเค เอ วัน
น่ะมันน่าจะยิง ยิงเข้าหน้าพี่บี
จากไหนวะ ไม่เข้ามาก็ขอบตรงนี้แหละทุกคน มีสองช้อยนี้
เนี่ยมันยิงมาจาก
เฮ้ยหรือไม่ก็เกาะกลางนะ
ผมอยู่ในตัว
อาจจะใช่
อยู่ในตัวผมใช่ใช่ใช่
ไหนเอ่ย
นั่นไงหน้าต่างก็ฟ้า นั่นที่หน้าต่างซ้ายน่ะ
อุ้ย
นี่นี่นี่
อุ้ย ข้างบนจริง ข้างบนจริง
นั่นแหละนั่นแหละ น่าจะผมน่าจะโดนจากตรงนั้นแหละสองตัวเลยนะโอ้ไหน
แหมโอ้โห
เห็นไหมเมื่อกี้หน้ายาวเลยใช่ใช่ใช่หน้ายาวหน้ายาว
มันกระเป๋าใหญ่หรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่แน่ใจทุกคนมันเห็นไม่ชัดนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดึงของเลยแล้วกัน ขอ เนียน
เอาอีกเอาอีกในตัวนู้น
ต้องไปสับปืนทุกคน
ในตัวผมอะ เอ็กของมันอะยิงยิงได้
โอเค ไป
ด้านบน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 
ปืนอยู่กับตะเกมตะเกมมาตายอยู่ตรงนี้
ใช่ได้นั่นแหละนั่นแหละ ระวังนะมันเห็นนะตรงนี้
โอเค หลบได้ครับสวย
มา มีต้นไม้อยู่เลย
ดึงเลยครับ ตอนนี้
ส่งมา
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปคัดทุกคน
มาแล้ว ขวาขวาบนบนหรือเปล่าวะ
ไม่
ไปคัดกับปืนเราสองกระบอก
บดบดเกินบดเกิน
อันนี้คนหรือบอทวะ
บดได้ตัวใช่ไหม
โอเค มันจะบอท ไปแล้วครับโอ้โห
เล่นยากสู้กันยาก
แล้วหมอกมาแล้วทุกคน
นั่น
ไหน
บอกลง
ตัว
เดินวะเนี่ย
พอดี
โอ้
โอเค ขอ คัดปืนก่อนทุกคน เอาอะไรดีวะ โอเค ปืนตะเกมครับท้ายไม่ได้
เพื่อนเอาเอ็กมายังเอ็ก
มันก็คงต้องเอาอักมาทิ้งอะ
โอเคโอเค
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็บิดมาจนจะถึงที่ออกแล้วทุกคน
บิดเลย
อีกนิดเดียว โอเคหลบได้
ใช่
อุ้ย บอท
เฮ้ยข้างขวามีคนย่องอยู่ข้างขวาข้างหลังกำแพง
โห เอา
หลังกำแพงใช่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 
ไม่จริงเหรอ
ไม่ใจ ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้ยินอุ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มัน ผมได้ยินนี่
หูมีจริง แต่เกมหูตึงครับ เอ้ยไม่ใช่
นั่นนะเวท
ไม่ใช่หูตึงที่เป็นหูหนวกทุกคน หูดีเกิน เออ
เออมันจริงไง
ไป อ่า เน็ตสูตรไปเลย เออ
ใช้อุกวางดี
เอาโดน มันจะโดนทุกคน
ตาย
พรุ่งนี้ตาย
ยังไม่ตายอีกลูกนึง
เอาไม่ตาย
ตาย
ชิบหายแล้ว หูวิ่งแล้วทุกคน
เอาไม่ตายอีกไฟไม่ตาย
มาเร็วมาเร็ว
ปาเน็ตดัก โดนเปล่าวะ โอเค เฮดโฟนมีไฟฉายทุกคนพร้อมยัด
ต้องเอาตัวนี้ก่อนต้องเอาตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้มันเจ็บแล้ว
ก่อนจะลงระวังข้างบนก่อนทุกคน
น่าจะเจ็บหนัก นี่อยู่ข้างล่างกำแพง
โอเคเล่นเลยแล้วกัน
ได้
เฮ้ย ไหนวะ เอ้า โอเค ตายโอ้โห
สวย
แล้วผมเกือบตายเองทุกคน <laughs> ปืนทับด้วย โอเค เดี๋ยวต้อง
ยังนี่ยัง
กับปืนปั๊บกับ
รีตัวก่อน
ไม่มี
ต้นไม้เรียบร้อยเลย
นะครับเหมือนเพื่อนเขาจะมาหรือเปล่า มีตัวอยู่ข้างในไฮทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ
มันดียิงตายมันนักปัน
เดี๋ยวขอรีตัวแป๊บ มา รีตัวเสร็จขอดึงปืนผู้
เอ๊ะ
เอ็ม พี ไฟว์ กับ เอส เจ ทุกคน โอเค ดึงเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เอา อา พี เค มาเล่นก่อนนะ น่าจะได้อยู่ ไปแล้วจู โปรสโมกไปก่อนเลย โอเค หวังว่าจะไม่โดนทุกคน หนึ่ง ศูนย์ โอเคครับ รอดฮะ ซิ่งรถออกไปเลยครับ โอ้โห นายเยอะเนี่ยอันตรายจริงๆทุกคน ผมว่าข้างในนี่จะเป็นไนท์นะ ในข้องม้าทุกคน แต่ว่ามันมาติดตรงหนูที่เรากำลังเจอกันอยู่นะทุกคน
ไหนจริงด้วย
ก็เลยมาไม่ถึงเรา โอ้โห
เข้าหน้าเหรอต้อง
ห้าแสนโอ้โห แล้วเกมนี้เกิดน้ำตกทุกคน เราก็จะไปเข้าไฮกันเลยหรือเปล่า
ฮะ
ฮัลโหลตะบีดไปไฮเลยไหม
ก็มาเลย
โอเคเลยครับ เอ้า มีคนเข้าแล้วพี่น่าจะมาจาก
มีคนก็เร็วล่าเลย
เข้าแล้ว
สุสานนะทรงนี้
วิ่งสุสานเข้าแล้ว
แล้วผมเหนื่อยกลางทางอย่างนี้โดนหรือเปล่านี่ โอ้โห
เดี๋ยวผมกด save ไว้ให้นะ
โอเคครับ เซฟฟรี
ต้องนู้นนะครับเปิดไปเลยครับ
ผมว่ามีของดีชัวร์ ตอนนี้ขอไปเล่นตีข้างในก่อนทุกคน
ไม่เป็นไร
ที่มันมานะจะมาจากสุสานที่ตามตะบิดพูด
มันสุสานไง
มันมาดักเราแล้วหรือเปล่าพี่ สองศูนย์หนึ่งเปิดไปแล้ว
เอาเลย
เปิดไฟเลยแล้วกันทุกคน ในเมื่อเขาก็รู้แล้วว่าเรามา โอเค โอ้โห โดนผมเน้นเน้น
ตัวตัน
โอเคไม่เป็นไร เราส่องหน้าต่างก่อนทุกคน ขึ้นไปสองคนละ เฮ้ย ฝั่งนู้นก็มีว่ะแก ฝั่งสองศูนย์หนึ่ง เอ้า
ไหน
เจ็บเจ็บผมปีปีเจ็บ
ตายใช่ไหม
มัน
ตายตัวนึง
มันตาย
เอาโอเคพี่โอเค
ตายตายเลือดจ้องตัวนะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะพี่
โอ้ ไอ้เชี่ยจะต้อง
โอ้โหแล้วปลาติด โอเค ไม่โดน เฮ้ย มาหรือเปล่าวะ ไหนอะ เอ้า แก เอ้า
แต่แต่ยังไม่เปิดนะ
มันโดดหน้าต่างไป ตัวหนึ่ง ลงล่างไปแล้ว ไปข้างหลังหาไปแล้ว เฮ้ย มันบิดว่ะ มันทิ้งเพื่อนมันทิ้งเพื่อน
พี่วีเปิดไป
แต่ตรงนี้มีกี่ตัว เจอหรือเปล่า เอ๊บ ไม่มีครับ ตัวเดียวนี่เหรอ เป็นไรวะ
เดี๋ยวพบว่า
ไม่รู้ครับ เซตห้านะ มังกรลิก
ไรนะกล้อง
ขอคนนี้หน่อยละกัน แต่บิดไม่เปิดทุกคน สงสัยไม่เอาซีดี โอ้โห โอเค ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน ยังไงล่ะนี่ตัวอยู่ตรงนี้เหรอ
เอออะไรนี่ปอม
โอเค เดี๋ยวผมวิ่งเช็คเลยละกันทุกคน
อันนี้เราก็เปิดภาษาอีกนี่นี่
เมื่อกี้เหมือนเขาจะวิ่งหนีไปนะ
นี่ดีๆตังค์อยู่เลย
เต็ม
โอเค เพื่อความชัวร์ อาจจะมีคนอีกก็ได้
เออ
ตันเช็คไปเลยละกัน โอเค ไม่เจอคืนแล้วครับ โอ้โห ฟาร์มมาแล้วคน อย่างไวครับ
โอ้ย
ไวอย่างว่อง โห ขนาดกล่องพยาบาลยังเปิดไปแล้วอะ ถ้าวิ่งไปมันก็น่าจะไปฝั่งนี้นะทุกคน วิ่งไปเลย
ดูได้
หรือเนียนอยู่ข้างล่างนี้วะ ปาเช็คหน่อยละกัน
ไม่
โอเค
พอได้ยินเสียงเงียบๆเลย
ไม่มีคลื่น แสดงว่าไปแล้วอะ ไปยาวอะ โอเค ขอแวะฟาร์มนิดๆหน่อยๆหน่อยละกัน อุ้ย ของแดง โอ้โห กีตาร์ม่วงทุกคน เออ หรือว่ามันได้ของแดงวะทุกคน ตัวที่มันวิ่งหนีไป อุ้ย quest สวยเลยครับ quest นี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะได้หมื่นหนึ่งนะทุกคน หรือไม่ก็หมื่นห้านี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมไปเปิดเซฟฟรีดีกว่าทุกคน มันน่าจะยังไม่เปิดไปนะ มา
มันมันเปิดยังไง
เปิดไม่เปิดไม่รู้แหละ ผมจะเปิดครับ smoke ปิดไว้ก่อนเพื่อความชัวร์
มันกดไปให้เยอะ
สรุป สรุปไนท์เดินมาพอดีโห smoke ก็ไม่เป็นผลทุกคน มาลุ้นกันเซฟฟรีตัวนี้ มา โอ้โห มาเต็มเซฟทุกคน อือหือ แตกครับ แตกเลยครับ อย่างนี้แตกเลย
น้องตายเหรอ
ตายไหม
สวยจัด อ๋อ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ผมได้ของแดง ผมได้ของแดง
โอ
เย้
้ นึกว่าโดนยิงเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สงสัยดีใจเกินไปหน่อย โอ้โห เกมนี้ก็เงียบแปลกๆอีกแล้วทุกคน เจอแค่ตีเดียวที่เข้าหานะ แล้วก็ไม่เจออีกเลย ตอนนี้ระแวงว่าน่าจะอยู่ข้างในโกดังแถวนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวทิ้งกระเป๋าแล้วก็ไปเล่นเลยแล้วกันนะ โอเค เราต้องใช้อะไรบ้าง เข็มแดงไป โอเค แล้วก็ฉีดอันนึง โอเค น่าจะได้อยู่ทุกคน โอเค let's go มาแล้วครับ คนอยู่ไหนเอ่ย
บอกว่าจะตกกระเป๋าด้วยแต่ไม่มีกระเป๋าเตรียมมาเลย
ก่อนหน้านี้มีเสียงหลุดด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นบอทเอ๋ยหรือว่าบอทหลุดยิงคนทุกคน โอเค ตอนนี้ระแวงหน้าต่างมาก เพราะเราวิ่งเปิดจุดมาแล้วนะ ผมว่าน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
อืม
อะมักเหลืองผม หุ้ย มีขึ้น มีขึ้น ตรงตึกเนี่ย ข้างหน้า ไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่า
คนหรือเปล่า
ข้างในยัง
คิดว่าเป็นคนคิดว่าเป็นคนไปก่อน
นี่ขึ้นขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย ไม่ใจอีกแล้ว ผมว่าน่าจะคนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไปตรงไหนวะ ส่องก็ไม่เจอ
บอดเล็งไปข้างในป่ะน้องวนแน่เลย
ผมส่องไม่เจอเลย เดี๋ยวดันเข้าไปข้างในก็ได้ โอเค มาละ เดี๋ยวรอดูคลื่นหลุดทุกคนแล้วก็จะปาระเบิด อยู่มุมบันไดนี้หรือเปล่าวะ อุ้ย แกเอาเลยเหรอ ไม่ระเบิดหน่อยเหรอ โอเค ชั้นหนึ่งไม่มีทุกคน งั้นก็น่าจะอยู่ชั้นสองนะ
อืมจบอยู่นี่
จังหวะนี้ว่ายังไงครับ อุ้ย สวย
ตาย
ตาย คนจริงด้วย
ตายใครวะ
เอ เอ็น เก้าสี่ ครับ
เอท่าด้วย
เดี๋ยวเราเช็คเพิ่ม ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่าทุกคน เนตไปเลย
ได้ผมด้วยไง
โอเค เอ้า พวกพี่จุ่มเลยเหรอ ไม่เช็คอีกเหรอ โอเค มีศพบอท โอ้ย จะปีนทำไมเนี่ย จะกระโดดนี่ ถ้ามีคนผมตายนะเนี่ย ไปปีนโชว์เขาเฉย ตรงนี้มีศพครับ ขอเช็คเพิ่มหน่อยละกัน โอเค ข้างล่างเป็นบอทฮะ ตรงนี้ก็ โอเคศพข้างในไม่มี โอ้ เกาะสี่คนเซตสี่นี่หว่า น่าจะเป็นตีหนูปะทะตีหนูอุ้ยจีทู
อิ่มเลย
สวยก็ ถือว่าได้อยู่ทุกคน
มันจัดกล้องมาได้เลย
ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละนะไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้ว
ใช่มันจัดของไปแล้วนี่
แล้วก็ออกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหหกแสน
อยู่ไหมอันนี้ ปืนเปิดเข้าไม่
ไม่เห็น
ทุกคน
ได้
อะไร
เราได้ของแดงมาฮะ
หรอ
โอ้โหแอนิเมชันสุดเท่สุดเก่ากึก
ไอ้เบ้อบอกเลย
ถ้าเป็น ซี ดี นี่ผมว่าน่าจะเท่นะ เอาจริง โอเคครับเกมนี้เกิดโอ้โห
ไอ้เหี้ย
อ่า
ไกลสุดเลยทุกคน
เริ่มเลยโอ้
โกดัง ขอวิ่งตัดไปโกดังบนเลยแล้วกันนะ เพื่อที่เราจะไปลุ้น safe ต่อทุกคน แล้วก็ตรงนี้อ่ะดันไปง่ายกว่า patch ที่แล้วทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันปิดมิดชิดเลยนะเนี่ย สามารถวิ่งมาได้สบายๆเลยแต่ก็ต้องระแวงตรงที่ว่าโกดังบนเนี่ยเกิดปุ๊บแล้วก็ดักเลยนะ
มันปิดหมดเลยนะมองไม่เห็นเลยทีนี้
ขอโหวตหน่อยละกัน
บอทเล่งไปมั่ง
ผมโหวตเป็นแหวนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของที่ดูมีมูลค่าดีทุกคนแต่ถ้าเป็นทับทิมก็เหมือนจะไปซ้ำกับเดลต้าฟอร์สนะผมไม่อยากให้มันซ้ำกันอ่ะ
อาร์ พี เค เนาะ
แล้วก็ถ้าเป็นของพวกของไทยทุกคนผมก็ สนับสนุนอยู่นะผมแต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวทุกคนผมเอาโหวตเป็นแหวนละกัน
ไม่ว่ามันปิด
โอเคก็ไม่รู้ว่าเป็นแหวนหรือกำไลข้อมือหรืออะไรไม่รู้นะผมโหวตอันนั้นแหละเท่สุดละสำหรับผม
ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ตู้เกมเหรอ
แล้ว อาร์ พีจี drop มา โอ้โหแล้วในเยอะซะด้วยทุกคนบอกเลยว่าไม่เหลือฮะ
ลั่นไม้ตายชัว
โอเคครับได้เวลา
อ๋อตายตาย
ลุ้น safe ฮะ
โอ้ยหรือบอกเราเก็บไปเต้นมัน
โอ้โหคน รอให้กำลังใจอย่างเยอะทุกคน
บาย
อ่า
อุ้ย
ช่วย
มาปะนี่ โอ้โหมา ของแดงแตกพี่ของแดง
จริงเหรอ
นี่เหรอ
แตกแต่เป็นของแดงงูอ่ะ
อ๋อโห
สองแสนก็
หมดอยู่อ่ะตามใจ
ถือว่าได้อยู่นะ สองแสนอุ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นอะไรไหนเลย
เดี๋ยวผม ขอดู แอนิเมชันการแสดงสดของงู ชีก็ดูปกติทุกคน อุ้ยเอานิ้วไปจิ้มด้วยว่ะมันขยับอยู่หรือเปล่า
ใครเปิดประตูวะ
เอาว่ะทุกคน โคตรเฟี้ยวฮะ
บอท
บอทบอทบอท
อุ้ย เจอเหรอแกเอ้า คุณหรือบอทวะ โอเคบอทโห
บอทชีวิต
ยิงแรงจัดเลยทุกคนบอท patch นี้
บอทบอทตายบอทตาย
บอกเลยว่าบอทโคตรโหดอ่ะไม่ปานีคนอีกต่อไป
บอทออกมากันหนอนี้
บอสนี่
เออเออเออบอท
โดนเหรอ
โอเคทุกคนผมเมินบอสมา
อ๋อ
ข้างหน้าเลยแล้วกันนะแล้วก็มาเจอ airdrop ทุกคน
ไอ้เหี้ยบอท
ขอลุ้นหน่อยนะกันว่าจะได้เข็ม
ยิงกูไฟ
มันต้อง
แดงถาวรหรือเปล่าอุ้ยได้โดน
มันต้องเกินกว่าของนี้ถึงจะขึ้นได้
สวยครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ตัดเข้ามาไฮครับ ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้ใช้โดรนแล้วก็ combo กับ อาร์ พี จี ฮะ บอกเลยว่าไนท์ก็เอาไม่อยู่ฮะจังหวะนี้ ขอให้ได้เจอตัวอุ้ย โอ้โห ใครก็เอาไม่อยู่ดูโดนดิโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะก็เป็นการบอกทริคเล็กๆน้อยๆทุกคนเผื่อจะได้ข้อมูลไปปรับใช้กันบ้างนะทุกคนในซีซั่นเก้านะกับไทม์ไลน์ที่มันเปลี่ยนไปนะถ้ามาเป็นตี้วิ่งยิงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสบายมากทุกคนมากันเป็นตี้อย่างเงี้ยแล้วก็ยิงยิงออก dog tag จบทุกคนแต่ในเมื่อเรามาคนเดียวหรือว่าตี้ไม่เต็มนะก็จะลำบากหน่อยนะทุกคนหรือไม่ก็พวกหนูที่ฟาร์มก็จะเล่นลำบากมากขึ้นนะโอเคครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ